คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
ก็สวัสดีจ้าก็กลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะอยู่กับเกม WAMA ของเรานะจ๊ะหรือ Starvegas เก่าของเรานั่นเองนะจ๊ะพี่ๆจ๊ะก็เหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับเกมยิงปลาภาค4นะจ๊ะพี่ๆแต่จะไม่เหมือนเดิมเพราะว่า นะอีเวนท์รถตุ๊กๆก็ จบซีซั่นไปเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ๆตอนนี้ไม่มี ปาร์ตี้รถตุ๊กๆแล้วนะจ๊ะแต่ว่าก็ มาจอยๆกันได้นะจ๊ะ มันก็ยังเล่นได้อยู่นะ ยังพอได้อยู่ ยังพอไปวัดไปวาได้อยู่นะจ๊ะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ มาเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้พกทุนมาหนักๆพอสมควรเหมือนเดิม นะ พกทุนมาอยู่ที่ 10,000 บาทนะ หรือ 100,000 เครดิตนะจ๊ะพี่ๆจ๊ะ ก็ขออนุญาตปรับ bet ขึ้นอยู่ที่ bet 100เลยก็แล้วกันเนาะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะปังโปริเย่หรือเปล่านะจ๊ะ อยู่กับด่านแรกของเรานะ เต่านะ เต่าสีม่วงนะจ๊ะพี่ๆ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะ ในคลิปก่อนหน้าเนาะ มันไม่ใช่เต่านะ มันเป็นดราก้อนนะจ๊ะ แต่ว่าดราก้อนอะไรจะเหมือนเต่าขนาดนี้เนาะ ก็มาดูกันนะ วันนี้เราจะหมู่หรือจ่าเนาะ ก็ห่างหายเนาะช่วงนี้ก็จะไม่ได้ลงทุกวันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ก็จะลงวันเว้นวันบ้างหรือว่ายังไงบ้างเนาะ ก็ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศมัน ค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะสำหรับใครที่ชอบนอนเนาะ แต่สำหรับน้องโซดาเองเนาะ มันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า สัญญาณเน็ตนะ ไฟดับบ้างอะไรบ้างนะ มันก็ ไม่ได้มาเจอกับเพื่อนๆกับพี่ๆกับน้องๆเนาะไม่ได้เจอกันบ่อยนะเหมือนเดิมนะ อาจจะมาวันเว้นวันหรือ 2-3 วัน1ครั้งอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่า1อาทิตย์จะประมาณ 4-5 ครั้งนะ ก็ว่ากันไปนะ แต่ไม่ได้มาทุกวันนะจ๊ะ ก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่รอเนาะ ก็สำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามานะจ๊ะว่า จัดกิจกรรมเนาะวันไหนยังไงนะ ก็ช่วงนี้ยังไม่มีกิจกรรมนะจ๊ะ เดี๋ยวไปคิดเกมไปอะไรก่อนนะ เดี๋ยวมาจัดกิจกรรมให้แน่นอนนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe นะ กดแชร์ไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยววันไหนมีกิจกรรมเนาะ เดี๋ยวมา แจ้งให้ทราบก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ๆจ๊ะ อุ้ย เปลี่ยนห้องเป็นที่เรียบร้อยนะ กับด่านที่แล้วก็เป็นด่านเต่าเนาะ ด่านนี้มาเปลี่ยนเป็นด่านมังกรแดงพี่ๆจ๋า ก็ถือว่าเจอศึกหนักเลยนะ พอเปิดด่านเข้ามาก็ อาจจะแบบซอฟๆอยู่นะ พอเปลี่ยนด่านมาเป็นด่านที่2นะ ค่อนข้างที่จะเจอศึกหนักเนาะ เพราะว่า อย่างที่ทุกคนทราบทุกคนเข้าใจเนาะ เพราะว่า แม่มังกรนะ หรือมังกรแดงของเรานะ เป็น signature นะ ดูจากหน้าปกก็น่าจะรู้นะว่า ตัวไหนอันไหนนะ เป็นแม่ทัพหรือว่า เป็นแนวหน้าเนาะ ก็น่าจะด่านนี้เนาะ สำหรับ แบบว่าทุกคนเนาะก็ ด่านนี้นะ เป็นอันดับหนึ่งนะ แต่ว่าบางคนก็คิดว่าเป็นด่านนกฟินิกซ์เนาะ ค่อนข้างที่จะยาก แต่ว่าสำหรับน้องโซดาเนาะก็ นกฟินิกซ์ไม่ยากเลยนะทุกคน นกฟินิกซ์น้องโซดาชอบมากนะ เพราะว่ามันจ่ายค่อนข้างที่จะดีเนาะ เวลามันเข้าแบบปีกมันเข้าอ่ะ แล้วมันไหลอ่ะ มันไหลแบบ 300-400 เลยนะพี่ คูณ 300-400 อ่ะ คิดดูว่าแล้วเราเล่นเบ็ดร้อยอ่ะ คูณไปสิ ยอดเยิดอ่ะ ไม่อยากจะพูดนะพี่ๆจ๋า แต่ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกนะ เรามาดูในเกมนี้ดีกว่านะพี่ๆจ๋า เนี่ย มังกรแดงเรามาดูว่าเบ็ดร้อยเราจะรอดหรือเปล่า โอ้โห ดู สถานการณ์โคตรตึงนะพี่ๆ โคตรบังคับเราเลยนะ เพื่อนแบบ3คนอะที่อยู่ในห้องนะพี่ๆ ใช้ปืนไฟฟ้ากันหมดเลยนะ แต่ว่าเราเล่นไปสูงไง ก็เลยแบบว่าไม่กล้าสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเรา ใส่เป็นร้อยเลยนะ แล้วเราจะไปเล่นปืนไฟฟ้าแบบเนี้ย มันไม่ไหวนะพี่ๆ เครดิตค่อนข้างที่จะลดเร็วนะ เราค่อยเป็นค่อยไปกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราก็ใช้แบบปืนธรรมดาอยู่นะ ยังไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่าก็รออีกนิด รออีกนิดนะ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะ ดูสถานการณ์ก่อน แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแย่นะจ๊ะ มาลองสักตั้งหนึ่ง ลองสักตั้งหนึ่ง มันจะสู้เขาได้หรือเปล่าพี่ๆจ๊ะ อ๋อ สำหรับใครที่ดูอยู่นะจ๊ะ ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ น้องโซดาเล่นเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ถ้าใครสนใจนะ สามารถจิ้มลิงก์ที่น้องโซดาปักหมุดไว้ได้เลยเด้อ มา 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 เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้เหลือ 3,000 นะพี่ๆ 30,000 เครดิตนะพี่ๆ จาก 10,000 เหลือ 3,000 นะ 70 30 แล้วนะ ตอนนี้นะ แบบว่า เสียวอะ ถ้า ไม่ไหวก็น่าจะได้พักก่อนนะพี่ วันหลังค่อยว่ากันใหม่นะเราก็ ขออนุญาตใส่แบบว่าเบ็ดร้อยยาวๆเลยก็แล้วกันเนาะ หมดก็ให้มันหมดไปโอ้โหแต่ว่าพอเปลี่ยนด่านมานะพี่มังกรไม่จ่ายสักรอบเลยนะ มังกรไม่จ่ายสักรอบเลยนะพี่จ๋า นะ เพื่อนก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้นะ ลืมไปเลยเพิ่งสังเกตนะยังไม่เห็นมังกรเข้าสักรอบเลยนะพี่จ๋า มันก็เกินปุยมุยเนาะ มันก็เกินปุยมุยโอ้โห เราไม่น่าจะรอดนะพี่ๆวันนี้ เราไม่น่าจะรอดนะน่าจะตามเคยนะ ก็ ไม่เป็นไรนะ วันหลังเอาใหม่นะเดี๋ยววันหลังก็มาแก้มือแน่นอนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะพอ ก็ให้ภาพมันบรรยายนะไม่อยากบรรยายนานเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะไว้เป็นกำลังใจน้องสุดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า